พี่ดี
เนาะ
เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ดูสิ ที่นี่มันเป็นแบบ
อยู่บ้านอยู่บ้านของคุณปู่คุณย่าคุณยาย
หมู่บ้าน ไม่ใช่นะคุณ คุณดูดีๆ นี่มันบ้านโบราณทั้งนั้นเลยเนี่ย หรือว่าเราอะหลงทางย้อนเวลามาหนึ่งร้อยปี
แต่ แต่มีคุณแต่มีมี
หุยนู่นไง อยู่ตรงนู้นน่ะ มีคุณตากับคุณยายอยู่แถวนี้ เขาอาจจะเป็นคนแถวนี้ก็ได้ เราลองไปถามเขาดูไหมไปไปถามคุณตาคุณยายดู คุณตาครับ ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย
ชื่อ
ทำไมมันดูโบราณอย่างนี้ ที่นี่ที่นี่ปีพศอะไรแล้วครับ
สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด
สองพันสี่ร้อยหกสิบแปดพี่นาย ปีที่เราอยู่ตอนนี้มันเป็นปีอะไรนะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเดี๋ยวครับคุณตาที่นี่ปีอะไรนะครับ
สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด
เฮ้ย พวกเราย้อนเวลากลับมาหนึ่งร้อยปี
แล้วพวกหนูมาจากไหนกันเนี่ย
เฮ้ย
มาจากอุบลราชธานี
เอ้ย และที่นี่จังหวัดอะไรครับ
จังหวัด อุบล
จังหวัดอุบล
ย้อนหลัง
ย้อนหลัง คุณปู่รู้ได้ไงว่าเราย้อนหลังมา
กรุงเทพมหานคร
เดี๋ยวนะคุณเขา
โตชิน
แสดงว่าตอนนี้พวกเราหลงทางแล้วครับคุณตาพวกเราหลงทางพวกเรามาจากอนาคตอีกหนึ่งร้อยปีข้างหน้าต่อไปนี้ อุ้ยแล้วเราจะกลับยังไงครับเนี่ย
ก็กลับรถประจำทาง
ไม่ได้แล้วเราต้องไปหาทางแล้วเอา
รถสองแถวประจำทาง
เอาไปเดี๋ยวงั้นเราไปขึ้นสวัสดีคุณตาก่อนครับสวัสดีคุณตาก่อน
ไปลูกไปเดินทางปลอดภัยนะ
อ่า รอรอรถอยู่ตรงนี้มานานแล้วพี่ดีไม่มีรถมาสักคันเลยเอายังไงดีครับพี่นาย
หรือว่า หรือเราก็ไปชมรถนี่ไงสิ่งที่เอาไปชมรถได้
เราจะไปซ่อมรถเหรอ
นี่ไงขอชมรถ
นั่นเหรออุ้ยมันเก่าเกินไป
มันเป็นเกียร์
ป้าป้าว่าถ้าอย่างนั้นนะ
แล้วก็
ดูตรงนู้นสิ มันดูแบบว่ามีความเจริญไหม
ป๊าป๊าหนูคิดออกแล้ว
เอายังไงครับ
งั้นเราไปหาทางขึ้นรถในเมืองกัน
เราไปหาทางขึ้นรถในเมืองงั้นงั้นเราไปกันดีกว่าปะตรงนี้น่าจะเป็นทางที่เข้าไปในเมืองได้นะครับพี่นาย โอ้โห เสียงนกเสียงเป็ดเสียงไก่เต็มไปหมดเลยครับพี่ดีแสดงว่าตรงฝั่งนู้นนะครับน้องๆมันอาจจะมีไก่มีชาวบ้านอยู่ตรงนู้นก็ได้ถ้างั้นเราต้องข้ามตรงนี้ไป อุ้ย ไหวไหมเนี่ยเอ้ยมีคนมีคนเอาเชือกไปขอเชือกหน่อย ขอเชือกหน่อยครับคุณเขา อ่ามาดูสิว่าเราจะสามารถข้ามไปได้หรือเปล่า เย้ โอ้โห ตรงนี้เป็นสะพานสะพานโบราณมากๆเลยครับน้องๆดูสิเขาใช้เชือกนะครับ มัดจากฝั่งนี้แล้วก็เดินไปทางฝั่งนู้นโอ้โหสะพานโบราณจริงๆดูสิว่าสามคนนี้จะสามารถผ่านไปได้หรือเปล่า โอ้โห ยากเหมือนกันนะครับเนี่ยน้องๆโอ้ยตรงนู้นมีอีกนิดนึง จะถึงแล้วจะถึงแล้ว เย้
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว เกิดเหตุนะทุกคน เมื่อกี้ไปถึงไม่ถึงจุดหมาย ต้องดึงกลับ อ่ะมามาดึงกลับแล้ว เป็นไงเป็นไง โอ้เป็นไงพี่นาย
โอ้ย
โอ้ยเกือบเกือบไม่รอด เกือบไม่รอด
เกือบต้อง
อ่ะคนต่อไป เอาไปเลย โอ้เร็วมากเร็วมาก ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย เย้
พี่นายครับเราเจอใครรู้ไหม เราเจอสไปเดอร์แมน เฮ้ยสไปเดอร์แมนตัวจริงด้วยครับน้องๆเฮ้ย โอ้ยปล่อยใยปล่อยใยเฮ้ยไม่น่าเชื่อครับว่าเราย้อนเวลากลับมาแล้วยังจะมาเจอสไปเดอร์แมนอีกสไปเดอร์แมนครับลงมานี่หน่อยได้ไหม อันนี้คือบันไดของสไปเดอร์แมนนะครับน้องๆนี่เห็นไหม
ใยแมงมุมสไปเดอร์แมนปะป๊า
ใช่แล้วเดี๋ยวสไปเดอร์แมนเขาจะลงมาให้เราดู
โอ้โห โอเค โอเค
นะครับเอ้ยทำไมขาเขาสั่นๆสไปเดอร์แมนทำไมขาเขาสั่นๆ เอ้ย
มามาสไปเดอร์แมน
โอ้โหเขาคล่องมากเลยครับ
อุ้ยคล่องมากคล่องมาก
นี่เป็นคนตัวจริงไหมเนี่ย
โอ้
โอ้มีการข้ามขั้นด้วย
โอ้โห
เอ้ย โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยปล่อยใยปล่อยใย
โอ้โห ปล่อยใยโชว์ด้วย โอ้โหถ้าจบสไปเดอร์แมน สุดยอดมากเลยครับสไปเดอร์แมน โอ้ยเรากลับมาแล้วพี่ด
เฮ้ย ก็มาแล้วพี่ดี
ี
ในที่สุดเราก็หาทางกลับบ้านเจอแล้วนะครับทุกคนโอ้โหเป็นไงไปเที่ยวย้อนอดีตมาหนึ่งร้อยปีเป็นไงครับ
เย้ โอ้โหสนุกมากใช่ไหมขุน
สนุกมากโดยที่เฉพาะตอนนั้นอ่ะที่คุยกับตายาย
ใช่ไหมคือสนุกมากป๊าป๊าแล้วก็ย้อนอดีตก็ได้เจอสัตว์มากมายเลยเจอกบเจออะไรเต็มไปหมด
แต่
ได้
เลย
ว่าคุณคุณตาคุณยายสองคนน่ะหน้าคุ้นๆไหม
เล่นน้ำด้วย
เป็นบรรพบุรุษของใครหรือเปล่า คุ้นมากเลย โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะครับ ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ แล้วก็อย่าลืม
ช่องหนูดีทีวี โอ้นายจากคุณเขาทีวีโอ้นายจากคุณเขาทีวีหนูดีเกมเมอร์ควาปาอาติดตามนะครับติดตามทั้งหมดเลยนะครับ